ไอ้นี่มันสำคัญมากแล้วใช่ไหมผมนะ
ลูกเห็นว่า
หรือ ทำไมว่าจะดูจดหมายของลูกไม่ได้ ยิ่งเรียนยิ่งโง่ยิ่งดื้อด้านใช่ไหม ยิ่งเรียนยิ่งโง่ยิ่งดื้อด้าน
ใช่ไหม
อ๋อยิ่งเรียนยิ่งดื้อด้าน เอาคืนนะ ว่าจะฉีกมาตอนไหนนี่เอายังไม่ได้เอาคืนนะลูกคอยให้ท้ายลูกอะ ลูกลูกจะลูก
ตอนที่ ลูกปุ๊บแม่ก็มาปุ๊บค่ะแม่
ป้า อย่านะ
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
พี่ก็อยากพูดก็ช่วยไม่ได้นะ
ทำไมป้าโหดจังคะ
เป็นคนดี